มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ รอบดึก ผู้ใดบ่ทันกินข้าวมาเด้อ ผู้ใดกินแล้วอยากกินอีกรอบสองมาเด้อค่ะ มื้อนี้สิเฮ็ดหยังว่าติ ข้าวผัด ข้าวผัดชีสค่ะ เตรียมเครื่องมาแล้ว ข้าวราด มันก็ซอสหอยนางรม ผงปรุงรสใส่กระเทียมเจียว เอ้ย บ่แม่น ไอ้กระเทียมเจียวใส่พริกไทย ผงปรุงรสใส่น้ำตาล แล้วก็หอม ไข่ แล้วก็ชีส เนยผัด แล้วก็ชีส ตามด้วยกิมจิค่ะ กินแกล้ม เห็นบ่ กิมจิ เฮ็ดเองค่ะ เฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้ว เฮาก็มาเบิ่งเด้อค่ะว่าเฮ็ดจั่งใด หม้อเก่าล่ะค่ะ โอ้ย คือฮ้อนคักแท้ อันดับแรกเฮาก็ใส่ชีสลงไปก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ตอกไข่ลงไปเลย ข้าวผัด ข้าวผัดชีส เห็นไหมคะ ไข่จักสองหน่วยเนาะ ใส่เนยผัดมันสิหอม ให้ไข่มันแบบ เริ่มจะสุกๆ จักหน่อยค่อยเอาข้าวลงเลยค่ะ ข้าวก็ผสมมาแล้ว ซอสหอยไว้ข้างเทิง เทบุ่มลงไปเลยค่ะ เอากะบี้ให้มันเข้ากัน หอมเนยค่ะ ปังๆ อย่ากวนเด้อ ปังๆ ใส่ผงปรุงรส อีกปังๆ เห็นมัน กวนกวน กระเทียมเจียวกับพริกไทย หอม หอมหลาย ผู้ใดกินข้าวแล้ว อยากกินอีกอะ เฮ็ดเลยเด้อค่ะ ผู้ใดบ่ทันกินข้าวก็เฮ็ดเลยเด้อค่ะ หอม หอมเนย ผัดให้มันแหมๆจักหน่อยค่ะ เร่งไฟกัน เอาไปดับ ข้าวผัดใส่ชีสค่ะ ชีสอบใส่หน้า เดี๋ยวให้มันแหมๆจักหน่อย อบชีส กินกับกิมจิ กิมจิเฮ็ดเอง เฮ็ดแล้วว่าหั่นค่ะ เฮ็ดแบบบ่มีน้ำเด้ เห็นนะ ง่ายๆค่ะ เมนูสำหรับคนอยู่หออยู่คอนโด หรือเมนูสำหรับคนโสดหรือบ่โสดก็ได้ เริ่มสิสุกแล้ว เราก็ใส่อันต้นหอมซอยค่ะ หรือว่าจะใส่อันนั้นก็ได้ ผักชีหอม คน เห็นไหมคะ บัดนี้เราสิอบชีสได้บัดนี้ ชีสเห็นปะ ใส่เข้าไปเลย เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีค่ะ ผู้บ่มักชีสก็ว่าใส่เฮ็ดหยัง อบไว้จักคราว ให้ชีสมันละลายค่ะ ไฟก็ดับอีกแล้ว มันสิไหม้ กลิ่นไหม้ๆจักหน่อย เมนูนี้เป็นเมนูอ่อนๆ บ่รสจัดจ้าน จัดจ้านก็สิเป็นกิมจิตัวนี้ แม่โอ้ย <laughs> เหี่ยซ้ำ เอ้า อบอันข้าวผัดด้วยเด้อค่ะ ให้มันเข้าชีส เข้าน้ำเข้าเนื้อก่อน อันนี้ให้มาเบิ่ง บ่ละลายคือไมโครเวฟนะ ชีสก็จะเยิ้มๆหอมๆ นี่เห็นไหม เริ่มยืดแล้วค่ะ ชีส ใส่ชีส หันอีปังๆมาอีกแล้ว ไปลูก ไปไปปังไป ปังปังไปลูก เอ้า แมว คุณน่ะ ดื้อดื้อแมว เอาสุกแล้วบัดนี้ ใส่ชีสก็สิยืดจั่งซี้มาค่ะ เด็กน้อยสิมักเด้ หอมค่ะ หอมทั้งชีส กลิ่นนมวัวกับหอมทั้งเนยที่ผัด กับใส่พริกไทยนำ กินร้อนๆพอดีพอดีค่ะ ถ้ากินเย็นชีสมันสิบ่ค่อยยืด สุดยอดเลยค่ะ ลองเฮ็ดให้เด็กน้อยอยู่บ้านเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ข้าวผัดชีส ยืดๆ ผู้ใดเลี่ยนก็ตัดด้วยกิมจิเด้อจ้า กิมจิอ่ะ แซ่บเนี่ย เน้นว่ากินร้อนๆเด้อค่ะ ชีสมันสิได้ยืด กิมจิ เฮ็ดข้าวผัดกิมจิก็แซ่บเด้อค่ะ วันหลังสิเฮ็ดข้าวผัดกิมจิ สิซิมให้เบิ่ง <laughs> โอ้ ล้น ปากห่วยอีกแล้ว ข้าวผัดชีส บ่ต้องใส่เนื้อค่ะ ใส่แต่ไข่ เพิ่มชีสเข้าไป แซ่บ หรือว่าถ้าผู้ใดเฮ็ดแล้วบ่มีคนมากินนำตอนนี้ เราก็เก็บไว้ เวลาจะกินเอาไปอุ่นไมโครเวฟอีกค่ะ ชีสมันก็สิยืดขึ้นอีก <laughs> ชีสลูกหลา <laughs> ปิ๊ก มาม่าก็ใส่ชีสได้ อันนี้ก็คือข้าวผัดใส่ชีส คือจริงๆกินข้าวผัดไข่ซื่อๆ แต่บัดนี้ก็เลย เฮ้ย เฮ็ดจั่งใดจั่งสิแซ่บขึ้นมาอีกจักหน่อย <laughs> ก็ใส่ชีส เป็นคนบ่ค่อยอิหยังกับชีสปานใด ถ้ากินบ่หมดหรือว่าเฮ็ดไว้หลายค่ะ เก็บไว้ในตู้เย็น ช่องฟรีซก็ได้ เหมือนอาหารนั่น แช่แข็งค่ะ เอามาอุ่น ชีสก็ยืดคือเก่า หอม แซ่บแบบบ่ต้องใส่เนื้อหยังเลย ผู้ใดมักใส่กุ้งอะก็แฮ่งแซ่บค่ะ แต่ว่าช่วงนี้กินเนื้อเข้าไปมันแค้นเร็ว กินไข่ กินปลา กินปลากระป๋องสิ ไหลลืดไหลลืดเลย มากินนำกันค่ะพี่ๆ คุณเจ ประกาศ ชีสยืดๆ อันยืดๆ นี่คือชีสนะนี่ บ่อ้วนเอาเท่าใด กินคากระทะ กระทะมันจะยังคงความร้อนอยู่ มา ปิยา มา มากินเด้อลูก ให้แม่ปิ๊กเฮ็ดให้กินเด้อ เมนูง่ายๆ ลูก เด็กน้อยกับชีสเนาะ หลานอยู่บ้านกับบ้าชีสคือกัน อิหยังก็กินใส่ชีสหมด อันน้าก็เลยบ้าไปนำ คำหนึ่งกันนะ พุ่น โอ้ ฮ้อน ไปแล้ว ผู้ใดมักผัดใส่น้ำมันหมูก็ได้นะจ๊ะ อันนี้ผัดใส่เนยเลยหอม ใส่น้ำมันหมูน้ำมันพืชก็ได้ หรือผู้ใดจะโรยอันกระเทียมเจียวกรอบกับหมูกรอบชิ้นน้อยๆ นี่แฮ่งแซ่บค่ะ อันมันแซ่บบ่แซ่บมันขึ้นกับเฮาปรุงคือเก่าล่ะจ้ะ ใส่หยังก็แซ่บหมด เฮาปรุงแซ่บก็แซ่บ อิ่มแล้วค่ะบัดนี้ เก็บไปอุ่น เอาไปกินที่ทำงานมื้ออื่นนำ เป็นคนมักกินน้ำใส่น้ำแข็ง ซื้อมาไว้ตู้เย็น ลองเบิ่งเด้อค่ะ เมนูข้าวผัด ข้าวผัดไข่ใส่ชีส เพิ่มความแซ่บกะใส่กุ้ง ใส่หมู ใส่ปลาหมึกเข้าไปนำ แต่อันนี้ก็คือผัดซื่อๆ กับไข่ก็แซ่บ โรยชีส มันก็สิเป็นยืดๆ กินบ่หมดหรือว่าเฮ็ดหลาย ถ้าให้ผู้นั้นผู้นี้กินก็เก็บเข้าตู้เย็นแล้วก็อุ่นไมโครเวฟ ชีสก็แซ่บคือเก่าค่ะ ที่สำคัญ ถ้าเกิดว่า โอ๊ย มันเลี่ยน กินกับกิมจิก็ได้เด้อจ้า หรือกินกับหยังก็ได้ แต่อันนี้กินกับกิมจิ เฮ็ดเองว่าหั่น แซ่บอยู่เด้ มื้อนี้ก็มาส่ำนี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่อุตส่าห์รับชม หวังว่าสิกระตุ้นต่อมหิวได้เด้อจ้า ผู้ใดกินข้าวแล้วอยากกินอีกไปผัดเลยเด้อ หรือว่าผู้ใดบ่ทันกินก็เมนูนี้ก็น่าสนใจจ้ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ มื้อนี้ก็คงสิหมดการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ ดึกแล้ว ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะจ้า ขอบคุณค่ะ